สี่สิบแปดนาทีเรื่องเล่าเช้านี้จับภาพมาทำไมเหรอ นี่ยืมมาจากแม่บ้านของทีมงาน
คือถ้าไม่จนตรอกจริงๆเนี่ย ประชาชนส่วนใหญ่ก็ไม่ได้อยากจะเลือก แนวทางของการ เป็นหนี้นอกระบบนะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่จะจะกู้ยังไงก็ตามเนี่ยต้องเรียนว่าไม่ว่าจะในระบบหรือนอกระบบเนี่ยไม่มีเจ้าหนี้คนไหนที่ให้ลูกหนี้โอนค่าธรรมเนียมที่ให้ลูกหนี้โอนค่าเปิดบัญชี
Call Center
โอน
นี่นี่เปิด เอ เอ็ม นะ เอ เอ็ม
จะ
วิทยุ เอ เอ็ม
ทยอยเอาน้ำเข้าทุ่งไปนะครับ
อืม
แล้วก็ในการพิจารณา
ครับ
อันนี้รายการจัดรายการข่าวทางวิทยุ
ในเรื่องของน้ำไป
ค่ะ
ขึ้นจากความร่วมมือและจากความบริสุทธิ์ใจ
นั่น
จักได้แผ่ไพศาลไปตลอดทั่วทุกหนแห่ง
เอเอ็มเอเอ็ม ท่านผู้ชมฮะ
ยังความสุขความเจริญที่แท้จริง
อ๋อ งานบอกให้ดึงเสาขึ้นสัญญาณจะได้ชัดหน่อยค่ะ
ให้บังเกิดขึ้นได้ตามที่ปรารภปรารถนา
ขอควายมาตวงจะขี่หน่อย
พระบรมราโชวาท
มันได้เลยอารมณ์
มนรักทรานซิสเตอร์
ของพระบาทสมเด็จพระบรม
มนรักทรานซิสเตอร์ ท่านผู้ชมนี่ผมไม่ได้พูดเล่นนะ นี่เป็นดราม่าเมื่อวานนี้ผมอุตส่าห์บอกแล้วนะ
ค่ะ
สถานการณ์ที่พลเอกประยุทธ์ท่านพูดถึงเนี่ยมันมีสองปัจจัยสำคัญ
อืม
ที่เราจะมาพูดถึงทรานซิสเตอร์
ค่ะ
คือหนึ่ง ระบบไฟฟ้าล่ม สองมือถือล่ม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครอันนี้ไม่ได้เข้าข้างนะใครแบบโอ้เดี๋ยวนี้เขาใช้มือถือส่ง เอส เอ็ม เอส เราพูดถึงมันล่มหมดไง
ค่ะ
ท่านผู้ชม
ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์ล่มก็ต้องหาวิธีท่านนายกก็บอกนี่แหละวิทยุทรานซิสเตอร์
เออดราม่ากันดูเดือดเมื่อวานนี้ถึงขนาดโฆษกรัฐบาลเนี่ยน้องไบรท์
คุณอนุชาบูรพชัยศรีค่ะต้องออกมาชี้แจงเรื่องนี้นะคะเป็นดราม่าทรานซิสเตอร์บอกนายกท่านแนะว่าให้ใช้วิทยุฟังข่าวเตือนภัยน้ำท่วม
อืม
ในกรณีที่ไฟฟ้าประปาโทรศัพท์มันล่ม
อืม
วิทยุเนี่ยมันจะเป็นสื่อที่เข้าถึงประชาชนได้ดีที่สุด
อืม
มีกฎกติกาชัดเจนที่จะต้องออกอากาศในเวลาที่มีภัยพิบัติ
คือถูกบังคับให้ออกเลย
ค่ะแล้ว
โดยกสทช.
ใช่แล้วท่านก็ไล่สถิติพฤติกรรมการรับฟังวิทยุเลย
นี่ ต้องบอกใครมาดูหมิ่นดูแคลนอะไรยังไงเนี่ยท่านโฆษกรัฐบาลอนุชาบุรพชัยศรีบอกข้อที่หนึ่งหลักเกณฑ์กสทช.วิธีปฏิบัติของบรรดาผู้ประกอบการคลื่นวิทยุ จะต้องดำเนินการแจ้งข้อมูลภัยพิบัติยังไงอันนี้ประการที่หนึ่ง
ค่ะ
ประการที่สอง พฤติกรรมการรับฟังรายการวิทยุทั่วประเทศจากจำนวนผู้ฟังเขาสำรวจ ของกสทช. สามพันหกร้อย กว่าคน รวมถึงธรรมศาสตร์ด้วยพบว่า
อุปกรณ์หลักในการรับฟังวิทยุจากการสำรวจเนี่ยค่ะ หกสิบแปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือฟังจากวิทเครื่องรับวิทยุนี่แหละ
ทั้งในบ้านพกพาหรือในรถ สิบเก้าจุดสาม รับผ่านโทรศัพท์อันนี้กรณีโทรศัพท์ล่มถูกไหมน้องใบ
ค่ะ
เจ็ดจุดแปด
ผ่านทางโทรศัพท์เคลื่อนที่และแท็บเล็ต
อ่า น้อยที่สุด ศูนย์จุดสาม
ผ่าน
รับฟังผ่านอินเทอร์เน็ตโน้ตบุ๊กแล็ปท็อปถูกไหม
ค่ะ
อ่ะประเด็นต่อมาส่วนใหญ่ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ฟัง เอฟ เอ็ม
อ่า
น้องไบรท์
แปดสิบห้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ฟัง เอฟ เอ็ม ค่ะ
สิบเจ็ดจุดห้า ฟังจากออนไลน์
ออนไลน์ วิทยุออนไลน์
เอ เอ็ม ที่ผมเปิดไปสักครู่เนี่ยน้อยที่สุด
สิบเอ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ
แต่ยืนยันว่าช่องทางเรื่องวิทยุยังมีความหมายอยู่ใช่ไหมน้องไบรท์
ใช่
ปัจจุบันเนี่ยนี่มีการแจกแจงปี สองพันยี่สิบสอง คือวิทยุ เอฟ เอ็ม มีอยู่ สี่สิบ สถานีในกทมปริมณฑลน้องไบรท์
ค่ะ
แล้วก็มีการอ้างอิงเรตติ้งนะ แล้วก็บอกผู้ฟังทุกกลุ่มอายุได้นะน้องไบรท์
ใช่ไล่เลยกลุ่ม Gen X เนี่ยอายุ สี่สิบถึงห้าสิบเก้า จะเป็นกลุ่มที่ฟังวิทยุมากที่สุดนะคะ
อืมอืมอืม
สามล้านห้าแสนคน
อืม
Gen Y อายุ ยี่สิบถึงยี่สิบเก้า ฟังวิทยุ สามล้านสามแสนคน
Baby Boomer หกสิบถึงเจ็ดสิบเอ็ด
ฟังสูงเกือบ สองล้านคนค่ะ
Gen Z เด็กเลยทีนี้
อายุ สิบสองถึงสิบเก้า ปีฟังวิทยุ แปดแสนคน
ท่านโฆษกของท่านนายกบอกว่ายังไงวิทยุเป็นช่องทางที่ได้รับความนิยม
ตัวเลขนี้เนี่ย ใช่และตัวเลขที่ออกมาเนี่ยมันยืนยันได้เป็นอย่างดีว่าวิทยุเป็นช่องทางที่ยังได้รับความนิยมและเข้าถึงประชาชนทุกกลุ่มวัย
ท่านผู้ชมฮะอันนี้ว่ากันตรงๆผมเข้าใจว่าดราม่ามันน่ามาจากคำว่าอันนี้ความรู้สึกผมนะ ท่านนายก ก็คือทรานซิสเตอร์ไหนฟังเสียงนายกสิ
ค่ะ
เนี่ยสำคัญนะก็ก็ให้สามารถที่จะให้การบริการได้ให้นานที่สุดให้มากที่สุดแล้วกัน นะถ้ามัน fail ทั้งหมดมันไปไม่ได้จะทำยังไง มันก็ต้องไปใช้การสื่อติดต่อสื่อสารแจ้งข้อมูลกับทางวิทยุทรานซิสเตอร์หรือมั้งใช่ไหมเออออกอากาศเอาไว้พูดออกไปผมเคยใช้ปีห้าสี่เขาไม่ได้ติดต่อยังไงเขาโทรศัพท์ไปหมดเลยไฟฟ้าก็ไม่มีอะไรมีแจกไอ้โทรศัพท์ไอ้วิทยุเล็กๆอะ
เอ๊ะแต่ปีห้าสี่มันมีเหรอที่โทรศัพท์ล่มไฟตัดหมดอ่ะอาจจะมีช่วงเวลาบางช่วงในบางพื้นที่ใช่ไหม
ค่ะ
ท่านนายกบอกเคยใช้ปีห้าสี่นะ ขณะเดียวกัน ทางเพจสาระรอบรู้ทั่วทุกมุมโลกก็แชร์ข้อความมาให้ผมผมก็เลยขออนุญาตเอามาเสนอต่อเนี่ยน้องไบร์ท
เรื่องวิทยุในยามภัยพิบัติค่ะโดยระบุว่าเก่าแต่เก๋านะคะ
อืม อืมอืมอืม
แล้วก็ไล่เลียงเลยค่ะว่าสรรพคุณของวิทยุเนี่ยมันเก๋ากว่าที่ใครหลายคนคิด คือมันสามารถสื่อสารระยะไกลได้แบบมีประสิทธิภาพ และมันเป็นหลักสากลที่เขาใช้กันในยามเกิดภัยพิบัติ
อืม
รถทุกคันตอนนี้ก็มีการติดตั้งวิทยุใช่ไหมคะ สภากาชาดอเมริกันเขาก็จัดให้วิทยุสื่อสารเป็น survival kit หรือชุดอุปกรณ์เอาตัวรอดลำดับต้นๆ
ถุงยังชีพมีวิทยุสื่อสารต้องไป
ใช่ค่ะ ถุงที่เป็นถุง Grab and Go Bag เนี่ยบรรจุสิ่งของที่จำเป็นหนึ่งในนั้นจะมีวิทยุทรานซิสเตอร์อยู่ด้วย
เมื่อเกิดเหตุฉุกเฉินติดต่อสื่อสารกันไม่ได้วิทยุคลื่นสั้นแบบ เอ เอ็ม อย่างที่ผมเปิดไปสักครู่นี่แหละมันช่วยได้
มันเป็นคลื่นลักษณะเดียวกันกับที่ใช้ในวิทยุสื่อสารของทหารค่ะ
อืม
ดังนั้นแปลว่าอยู่ไกลลึกเข้าไปในป่าแค่ไหนก็รับสัญญาณได้หมด
เทียบกับอินเทอร์เน็ตเนี่ยทางเพจนี้บอกวิทยุส่งสัญญาณได้ไกลและไม่ต้องพึ่งพาตัวกลาง
แต่อินเทอร์เน็ตต้องมีตัวกลางอย่างไฟเบอร์ออปติกหรือสายเคเบิลทองแดง
นี่ฮะ พื้นที่ห่างไกลไฟ ตัด ลมระบบเน็ตล่ม ทรานซิสเตอร์น้องไบร์ท
ค่ะ
ทางเพจนี้บอกมามาจากชื่อเดิมเพราะสมัยนั้นเนี่ย
ใช้ทรานซิสเตอร์เป็นหลักค่ะแต่วิทยุในปัจจุบันเนี่ยใช้ ไอ ซี หรือว่า Integrated Circuit กันหมดแล้วมันถูกกว่าประสิทธิภาพดีกว่าแต่แค่หลายคนยังติดปากเรียกว่าวิทยุทรานซิสเตอร์เท่านั้นเอง
เพจนี้เขาบอกนะสาระรอบรู้ทั่วทุกมุมโลก พอรู้แบบนี้ก็น่าจะซื้อติดตัวไว้สักเครื่องเหมือนกันนะผมจัดเลย อันนี้ยืมแม่บ้านมาเดี๋ยวไปจัดทานินใช่ไหม
ค่ะ
เนี่ยท่านผู้ชม จัดเลยเพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้าไฟดับมันมีถ่านไฟฉายไง
ค่ะเราใช้ถ่าน
ถ้าเป็นยุคหนึ่งสมัยหนึ่งมันใช้อะไรน้องใบ ทั้งวิทยุและก็บอกไฟฉายคุณภาพมากมายสะดวกสบายแทนพวกถ่านไฟตากบ อบอบอบนั่น อันนี้เป็นถ่านไฟตากบยังขายอยู่ไหม น้องไบร์ทไม่เคยได้ยินใช่ไหมน้องไบร์ทเด็กเกินไป
ไม่ไม่เคยได้
ทั้งวิทยุและก็บอกไฟฉายคุณภาพมากมายนั่น จริงๆนี่มันเสียบไฟ
อบอบอบ
จะหัวไล่ทีมงานเสียงลั่นมาเลยนะเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นคุณหญิงสุดารัตน์ไปแซวใช่ไหม
ใช่ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคไทยสร้างไทยอัดคลิปนี้มาแซวท่านนายกค่ะ
คะ
อืม
ยืมแม่บ้านมาจากหลังบ้านค่ะใครยังไม่มีรีบไปซื้อนะคะเดี๋ยวขาดตลาดนะ
แม่เอามาจากไหนคะเนี่ย
นี่เหรอคะยืมแม่บ้านมาจากหลังบ้านค่ะใครยังไม่มี
นั่น ก็เลยกลายเป็นประเด็น เพราะฉะนั้น บุรีรัมย์น้องไบรท์
ค่ะ
ทรานซิสเตอร์ที่นั่นบอกโอ้โหคนเมืองอาจจะไม่รู้ คนที่นั่นเนี่ยเขาซื้อนะ อย่างน้อยเนี่ยมันไม่เคยมีการตกยุคเพราะคนเอาไปฟังหวย
ใช่ส่วนใหญ่เนี่ยคนสูงอายุจะมาซื้อค่ะเอาไปลุ้นออกลอตเตอรี่
ถ้าธานินติดตามรายการอยู่อยากจะแจกส่งมานะผมจะแจกท่านผู้ชม
ค่ะ
นี่พอดีเลยของแม่บ้านแบบนี้จริงๆแล้วยังไงนะ
ค่ะเขาบอกถ้าคนรุ่นใหม่จะมาซื้อเนี่ยส่วนใหญ่ก็คือจะเอาไปให้เป็นของขวัญสำหรับคนสูงอายุ
นั่นเห็นไหม นักข่าวของเราเนี่ยแหมทะเลนจริงๆไปสำรวจในกทมใช่ไหม
แถวแถวตลาดบ้านหม้อค่ะร้านขายวิทยุทรานซิสเตอร์บอกว่าถ้าเกิดตัวเล็กเนี่ยห้าร้อยนะคะถ้าใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็คือหกร้อยแล้วเดี๋ยวนี้มันมีคุณสมบัติเพิ่มนะมันต่อบลูทูธได้ด้วยเสียบ ยู เอส บี ได้ค่ะ
อืมอืมอืม
ถามว่าเนี่ยตั้งแต่ท่านนายกพูดคนมาซื้อเพิ่มไหม
พูดเลยพูดเลยเดี๋ยวขาดตลาด
บอกยังยังไม่ค่อยมีเหมือนเดิมเหมือนเดิมยังเท่าๆเดิมอยู่ลูกค้าประจำก็มาเหมือนเดิม
อย่างนั้นเหรอ
ค่ะ
อืมอ่ะท่านผู้ชม
ตรงในพื้นที่อาจารย์มีพื้นที่ใดห่วงเป็นพิเศษ
ครับที่จะมีฝนที่มากกว่าค่าเฉลี่ยปกติ
ครั้งนี้น้ำไม่ท่วมได้นี่ก็
มันมีรุ่นห้าร้อยกับหกร้อยนะ
ใช่รุ่นเล็กห้าร้อยรับได้เฉพาะคลื่นวิทยุใหญ่ขึ้นมาอีกหน่อยหกร้อยจะต่อบลูทูธได้เสียบ ยู เอส บี ได้
อ๋อนี่นี่เห็นไหมสำคัญก็คือมันใส่ถ่านไฟดับไง
นี่ต่อได้ปะ ใช่ไม่มีไฟใช้ถ่านเอา
น้องไบร์ท แล้วเราก็ไปอยู่ตามต้นไม้ใช่ไหม ฟังว่าตอนนี้เป็นยังไงพยาดินฟ้าอากาศเป็นยังไง
ค่ะ
นั่นเปิดมาทำไมนั่นน่ะ มันต้องนึกถึงเพลงนี้น้องไบร์ท
ค่ะ
ไอแผน สะเดา
เออ
ไอแผนรู้จักใช่ไหม
ค่ะ
สะเดา
ค่ะ
มนรักทรานซิสเตอร์ท่านผู้ชมฮะ มันมาจริงๆภาพนี่มันจับมา แล้วผมนึกถึงท่านนายกขึ้นมาทันทีอุ้ยลืมบอกความในใจ นี่ไม่ขึ้นมาเหรอ
ไม่ลืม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 
วันหนึ่งเมื่อวานนี้พลเอกประยุทธ์ลงพื้นที่
ค่ะ
ไม่ลืมช่วงหน้ากลับมา
ไม่ลืมไม่เลือนชั่วเดือนละปี